วันนี้เนี่ยเราขอเริ่มต้นกันที่ภารกิจของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่นะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมการพัฒนาผู้บริหารระดับสูงสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ครับ
ไปดูภาพบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยนี่ครับที่ห้องแจ้งยอดสุขอยู่ชั้นที่สามอาคารศูนย์ฝึกอบรมและสวัสดิการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมการพัฒนาผู้บริหารระดับสูงสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Thailand's Future อนาคตประเทศไทย โดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงนะครับจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกันครับช่วงต้นท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อเข้าสู่ห้องจัดงานได้เดินทักทายผู้ร่วมงานรวมถึงพลตำรวจตรีชุมพลศักดิ์สุรีมงคลผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าฝากดูแลภาคเก้าด้วยเพราะว่าช่วงเดือนหน้าท่านนายกจะลงพื้นที่ภาคใต้รวมถึงสามจังหวัดซึ่งบอกว่าจะไปสักประมาณสองคืนนั่นเองครับ
ครับ
จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถาพิเศษประเด็นอนาคตประเทศไทยโดยกล่าวว่าต้องขอบคุณพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถในฐานะผู้อำนวยการโครงการฝึกอบรมที่ตัวเองแล้วก็นะครับท่านวิษณุเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นมิตรกันมาอย่างยาวนานวันนี้ดีใจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้เชิญตนซึ่งตนก็ดีใจนะครับเพราะว่าหลักสูตรดังกล่าวเป็นหลักสูตรที่ดีเป็นที่ประจักษ์ดีแล้วนะครับว่าได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมมากมายซึ่งตนเชื่อว่าผู้บริหารระดับสูงของภาคเอกชนที่อยู่บนยอดพีระมิดสามารถทำประโยชน์เพื่ออนาคตของประเทศชาติที่สดใสได้อีกมากหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับเพราะว่าอนาคตของประเทศชาติอยู่ในมือของพวกท่านดังนั้นขอให้ต่อยอดเนื่องจากหลักสูตรดังกล่าวที่อยู่มาหกปีแล้วและจะต้องทำต่อไปเพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องทำโดยนายกรัฐมนตรีได้ใช้คำว่าพวกเราที่อยู่บนยอดพีระมิดหรือจะบอกว่าอยู่บนหอคอยก็คงประมาณนั้นนะครับอยู่บนยอดพีระมิดมั่นใจว่าจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนครับ
ครับ มิตรใช่ไหมครับ เพราะผมว่าสิ่งที่หลักสูตรนี้ทำอยู่แล้วนะชื่อก็บอกรวมมิตร นะครับเอาทั้งข้าราชการ ตำรวจข้าราชการกระทรวงต่างๆแล้วก็นักธุรกิจมารวมกันนะครับมา สร้างมิตรภาพที่ดีแล้วก็ปรึกษาหารือในการช่วยช่วยเหลือยกระดับ ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับผมก็แค่วันนี้มาเปิดมาเปิดคอร์สให้เพราะว่าผม รู้จักกันดีกับผู้ผู้อำนวยการสถาบันพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถ นะครับท่านเชิญผมมาผมก็บอกว่า ยินยินดีแล้วก็อาจจะอยากขอมีส่วนร่วมในหลักสูตรนิดนึงว่า มีหลายท่านที่มี ที่อยู่บนฐานบนของสังคมนะครับได้มีการช่วยเหลือสังคมเยอะมากในแง่ของการใช้ทุนทรัพย์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนการศึกษาเรื่องของการให้การบริจาค แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเติมเต็มอีกนิดนึงก็คือว่าอยากจะให้ เรียนเชิญพวกท่านเหล่านี้เนี่ยลงไปต่างจังหวัดกับผม นะครับโดยเริ่มต้น ที่ไปที่โครงการพระราชดำริที่เชียงใหม่ในวันที่ ยี่สิบ เดือน มกรานี้นะครับโดยผมขอร้องว่าให้ทุกท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าว่างเนี่ยก็ขอให้ไปผมจะไปเอง แล้วก็จะพาไปเยี่ยมชมโครงการพระราชดำริห้วยฮ่องไคร้ นะครับไปดูไปดูเรื่องของการที่ท่านดูแลเรื่องป่า ดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติแล้วดูซิว่ามีสินค้าอะไรที่พวกเราสามารถไม่ใช่ไปซื้อนะครับ คือคือมีสินค้าดีๆเยอะมาก ในโครงการพระราชดำริเนี่ยซึ่งอาจจะได้ไม่รับไม่รับการสนับสนุนหรือรับการโปรโมทที่ที่ดีผมอยากจะช่วยเอาช่วยกันขายช่วยทำการตลาด นะครับมีการแจกการบ้านไปก่อน ว่านักเรียนที่มาเรียนในนี้มีใครสามารถช่วยเหลือตรงไหนได้บ้าง นะครับแล้วก็แล้วก็เราก็จะไปใช้เวลากันประมาณห้าหกชั่วโมงที่โครงการนี้นะครับแล้วก็แล้วก็หวังว่าจะเป็น หวังว่า ในประเทศไทยมีหลักสูตรพวกนี้เยอะ นะครับก็หวังว่าอีกหลายๆหลักสูตรก็อาจจะยัง อยากจะทำตามบ้างนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ ให้ให้แค่ทุนทรัพย์หรือให้แค่เงินอย่างเดียวเป็นเรื่องที่ให้ความใส่ใจ เป็นเรื่องที่คนที่อยู่ฐานบนของสังคม ได้ไปดูแววตาของพี่น้องประชาชนที่อยู่ชายขอบสังคมบ้าง นะครับว่าถ้าเกิดเราลงไปในฐานะที่เรามีเยอะ เราลงไป เราไปให้ความช่วยเหลือเราไปให้ความสนใจเขาเนี่ย แววตานั้นจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราเนี่ย ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่เขาว่าสูงสูงขึ้น นะครับทำให้ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดมุ่งหมายหลักของผมที่ผมที่ผมมาพูดในวันนี้
เป็นลักษณะของการต่อยอดขึ้นไปแล้วก็ช่วยเหลือรอ
ใช่ครับ
ท่านได้ข่าวว่าท่านจะลงพื้นที่ชายแดนสามจังหวัดชายแดน
คงเป็นปลายเดือนหน้านะครับตอนนี้ก็คงก็คงไปดูเรื่องไม่ไม่ได้ไม่ดูไม่ได้ดูเรื่องความมั่นคงนะครับจะดูเรื่อง วัฒนธรรมประเพณีอาหารหลายๆเรื่องนะครับซึ่ง จะดูซิว่ารัฐบาลสามารถต่อยอดทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาทางด้านเศรษฐกิจทางด้านความมั่งคั่งดีขึ้นอย่างไรนะเพราะปัจจุบันนี้เราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเรื่องเรื่องปัญหาชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เราทางภาคความมั่นคงทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ มี เหตุการณ์ความรุนแรงลดน้อยลงนะครับแต่ว่าการที่เราจะทำให้ยั่งยืนต่อไปได้ก็ต้องทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นด้วยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนี้ที่ลงไปดูนะครับแล้วก็จะลงไปดูจะลงไปสักสองสามวันนะครับแล้วก็ผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูแล้วแล้วก็ ผมก็หวังหวังจะหวังว่าจะได้เชิญชวนนะครับ บุคคลที่อยู่ห้องนี้ไปบ้างในโอกาสหน้านะครับ